สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน คลิปที่แล้วผมพาท่านผู้ชมดูการรีวิว Inverter ตัวนี้ 1,200 วัตต์แบบหม้อแปลงเทอรอยระบบ 12 โวลต์นะครับวันนี้จะพามาดูการตั้งค่าการใช้งานนะครับ เนื่องจากตัวนี้มันมี MPPT ในตัว แล้วก็ตั้งค่าต่ำตัดได้ เพราะฉะนั้นการใช้งานเราต้องตั้งค่าให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่ที่เราใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระแสชาร์จ หรือต่ำตัดหรือเลือกชนิดของแบตเตอรี่นะครับไปดูกันครับใน Inverter นะครับหรือ charger นะครับถ้าเราสั่งซื้อมาเนี่ยมันจะมีแน่นอนเลย manual ตัวนี้นะครับสำหรับผู้ใช้งานในการตั้งค่านะครับตัวนี้สำคัญมากนะฮะ ถึงมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับเราสามารถที่จะเอามือถือนะครับมือถือบางรุ่นสามารถที่จะกดแล้วก็แปลคร่าวๆได้เลย ตัว MPPT ก็เหมือนกันจะเป็น manual ตัวนี้สำคัญมากนะครับ เราต้องเปิดดูแล้วก็แปลเบื้องต้นนะครับ ก็คือใน manual เขาก็จะบอกวิธีใช้งาน safety ความปลอดภัยการต่อใช้งานต่างๆนะครับ ตัวนี้การตั้งค่ามันจะอยู่ที่หน้าตรงนี้นะครับ มีทั้งหมด 7 โหมด P01 นะครับ โหมดการใช้งานนะครับ เราแปลได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ P02 ชนิดของแบตเตอรี่นะครับ ก็วิธีการเลือกเนี่ยครับ มันจะมี AGM เจลแล้วก็ลิเธียมไอออนนะฮะ จะทำให้เราดูคร่าวๆได้เลยนะครับ หรือแปลได้ก็สามารถที่จะตั้งค่าใช้งานได้แทบจะทุกตัวเลยนะครับ โหมดที่ 3 การชาร์จ AC นะครับ โหมดที่ 4 PV ชาร์จอย่างเงี้ยครับนะฮะเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอครับผม กดปุ่ม Enter ค้างนะครับในการตั้งค่านะฮะ P01 คือโหมดที่ 1 นะครับ ให้เลือก 04 ถ้าใช้ Off Grid 100%นะครับ เราก็กด Enter เพื่อที่จะเลือกโหมดนะฮะ อันนี้เลือกโหมดกดไปได้เลย มันมี 4 โหมดนะครับ โหมด 1 โหมด1เนี่ยจะเป็นโหมดใช้ไฟจากการไฟฟ้าก่อน แล้วก็ค่อยสำรองระบบโซลาร์เซลล์ทีหลังนะครับ แต่ว่าเป็น off grid เนี่ยเลือกโหมดที่ 4 นะครับ เลือกเสร็จแล้วก็กด enter นะครับ มันจะไปที่ P05 มันจะไล่ให้เรานะครับ มันจนถึง P07 นะครับ อันนี้ต่ำตัดนะครับ ต่ำตัดถ้าเป็น diff gel นะครับ เราก็ตัดสัก 11.5 นะครับ ตรงนี้ ขึ้นลงกด ขึ้นลงได้นะครับนะฮะแต่ผมเป็นลิเธียมฟอสเฟตผมจะเอาขึ้นไปที่ 11.8 นะครับ แล้วก็ enter นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะไปเรื่อยๆ P06 ตัวนี้ให้ปล่อยไฟอีกทีเมื่อไหร่นะครับ แรงดันได้ 13 โวลต์นะฮะ ตั้งค่าก็กดนะครับ 13.1 13.2 แต่ว่าผมเอา 13 โวลต์ให้ปล่อยไฟอีกที หลังจากที่แบตตัดแล้ว กด enter ครับ มันก็จะไปต่อไปนะครับ กด enter นะฮะ ต่อไปกด down นะครับP07 ก็คือเสียงปุ่มกดต่างๆ เสียงเตือนให้ปิดนะครับ ถ้าเราเปิดมันจะได้ยินเสียงปุ่มกดเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ เนี่ยครับเวลาเรากดเวลามันแจ้งเตือนมันจะได้ยินเสียงก่อนที่มันตัดมันจะแจ้งเตือนอาจจะรบกวนได้ถ้าช่วงนั้นช่วงเวลาตี 5อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะกดปิดมันนะครับ กดปิดไปเลย P07 นะครับ ต่อไปนะครับ P01 นะครับเลือก 04 แล้วกดดูนะครับ P02 ชนิดแบตเตอรี่ นะครับ P02 เนี่ย ชนิดแบตเตอรี่มันจะบอกแบตเตอรี่ มันจะบอกเลยนะครับว่าโหมดที่เราเลือกนะครับมันจะมีอยู่ 3 โหมด 01 ก็คือ AGM นะฮะ 02 ก็คือพวกเจลนะครับ 03 คือแบตเตอรี่ลิเธียมแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเลือก 03 นะครับแล้วก็ค่า float charge ตรงนี้ค่าชาร์จตรงนี้ผมตั้งที่ 14 นะฮะ float charge ตรงนี้มันจะให้ ถ้าเลือกลิเธียมมันจะให้ตั้งค่าชาร์จต่อเลยนะครับ เราก็เลือกได้นะฮะผมชาร์จอยู่ที่ 14 โวลต์พอนะครับก็ enter นะครับ ต่อไปนะครับ P03 ก็คือการแปลงไฟเนี่ยก็คือแปลงไฟ 100% นะฮะตัวนี้ 100% นะครับ P04 นะครับตั้งกระแสชาร์จนะฮะเราก็ตั้งได้มันตั้งได้ตั้งแต่ 1 แอมป์จนถึง 40 แอมป์เลยตัวนี้นะครับกดขึ้นลงนะครับลงมานะครับผมตั้งไว้สุดเลยการตั้งกระแสชาร์จนะครับให้ดูที่ชนิดแบตถ้าเป็นแบตเจลกระแสชาร์จไม่เกิน 10% นะฮะของความจุถ้าเป็นลิเธียมนะฮะได้ถึง 30% นะครับของผม 150 แอมป์ได้ถึง 40 แอมป์นะครับเพราะว่าถ้าตั้งกระแสชาร์จเกินแบตเตอรี่บวมได้นะครับถ้า diff เจล 100 แอมป์นะครับถ้าเราใช้ diff เจล 100 แอมป์ก็ชาร์จได้ไม่เกิน 10 แอมป์นะฮะอันนี้ผมลิเธียมฟอสเฟตได้ 40 แอมป์นะครับก็ตั้งค่าตาม ชนิดแบตเตอรี่นะครับ P05 เนาะ 11.8 ตั้งตัดนะครับแล้วก็ P06 กลับมาใช้งานใหม่นะฮะ โอเคเดี๋ยวทวนนะครับกดค้าง P01 เลือกชนิดการใช้งาน off grid เลือก 04 นะครับกดไป P02 ชนิดของแบตเตอรี่เลือก B03 เพราะว่าผมเป็นลิเธียม ไอออนฟอสเฟตนะครับ P03 นะครับการแปลงไฟตัวนี้โหมดเนี้ยก็คือใช้ไฟจากแบตเตอรี่ 100% ถูกแล้วนะครับ P04 ตั้งกระแสชาร์จนะครับ P05 ตั้งต่ำตัดนะครับ P06 ให้กลับมาใช้งานใหม่เมื่อแรงดันเท่าไหร่ P07 ปิดเสียงแจ้งเตือนนะครับอันนี้ก็คือวิธีการตั้งค่า ใช้งาน ชุดนี้คือระบบออฟกริดชุดบ้านสวนที่ใช้ไฟไม่มากนะครับขนาด 1,200 วัตต์เป็นระบบ 12 โวลต์เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ที่เราใช้ก็ต้องเป็น 12 โวลต์ไม่ว่าจะเป็น diff เจลหรือลิเธียมฟอสเฟตที่ผมใช้อยู่ก็ตามชุดขนาดนี้นะครับ MPPT ในนี้มีขนาด 40 แอมป์รับแรงดันแผงได้ถึง 135 โวลต์ DC เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้แผง 400-500 วัตต์ 4 แผงนะฮะ โดยการต่อเขื่อนอนุกรม 2 แผงนะครับ ฝั่งนี้ 2 แผง ฝั่งนี้ 2 แผง แล้วก็เอา 2 แผงนั้นมาขนานกันก่อน แล้วค่อยวิ่งเข้ามาที่เบรกเกอร์แบตเตอรี่ได้เลย ถ้าเราจะใช้แผงกำลังวัตต์สูงเลยได้ไหม 600-700 วัตต์ได้ครับ ให้ใช้ 2 แผง อย่างเช่น 750 วัตต์ 2 แผงต่ออนุกรมกันมาได้เลย โดยแรงดันนะครับไม่เกิน 130 โวลต์ DC เพราะฉะนั้นใช้แผงที่แรงดันไม่เกิน 55 โวลต์เนี่ย 2 แผงอนุกรมกันมาได้นะฮะ ก็ถ้าใช้ 4 แผงนะครับแบตเตอรี่เนี่ย 150 แอมป์ 12 โวลต์ 1 ลูกเนี่ย ตัวเนี้ยแบตเตอรี่สามารถขนานได้อีก 1 ลูกนะครับ ก็ใช้ 4 แผงก็กำลังเหมาะนะฮะ หรือจะใช้ที่แบต 1 ลูกเหมือนที่ผมใช้อยู่ก็ได้ บริหารเอาสามารถใช้ตู้เย็น 1 เครื่องครับ 5-7 คิว หลอดไฟ 2-4 หลอดได้นะครับ พัดลม 1 ตัว ชาร์จมือถือ ชาร์จไฟกรีดยาง ชาร์จแบตเตอรี่เครื่องมือช่างนะครับ และหุงข้าว หรือเอาไปบริหารในช่วงกลางวันสามารถใช้เครื่องซักผ้าได้ นี่คือระบบโซลาร์เซลล์ที่เราสามารถที่จะเอาไปติดตั้งเองได้ แต่การที่เราจะติดตั้งเองได้ครับ เราต้องมีพื้นฐาน ผมต้องย้ำเลยว่าต้องมีพื้นฐาน ในการตั้งกระแสชาร์จต่างๆ ตัวนั้นน่ะ เราต้องเข้าใจชนิดของแบตเตอรี่ เราถึงจะตั้งค่าได้นะฮะ บางครั้งเนี่ยเราใช้แบตเตอรี่อย่างเช่นแบตเตอรี่พวกตะกั่วกรด ไม่ว่าจะเป็น diff gel หรือรถยนต์ก็ตาม กระแสชาร์จมันเกิน แล้วทำให้แบตมีปัญหาเสื่อมไวมาก และต่ำตัดก็ทำให้ช่วยยืดอายุของแบตให้อยู่ปกตินะครับ แบตเตอรี่ diff gel เนี่ยแบตเตอรี่ตะกั่วกรด DOD ในการใช้งานในระบบโซลาร์เซลล์ไม่ควรเกิน 30% DOD ก็คือ Depth of Discharge คือความสามารถที่จะให้เราดึงไฟจากแบตเตอรี่มาใช้ได้ลึกที่สุดกี่แอมป์นั่นเอง อย่างเช่นแบตรถยนต์หรือ diff gel 100 แอมป์เราสามารถดึงมาใช้ไฟได้มากสุดเพียงแค่ประมาณ 25-30 แอมป์นี่คือการใช้งานให้แบบได้แบบระยะยาวตาม cycle ของแบตเตอรี่ แต่ลิเธียมนะฮะต่างกันก็คือ DOD ได้ถึง 80% นั่นหมายความว่าแบตเตอรี่ 100 แอมป์แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 100 แอมป์เนี่ยเราสามารถดึงมาใช้ได้ถึง 80 แอมป์และรอบการใช้งานก็จะยาวนานกว่าด้วยนะฮะอันนี้ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้ผมก็เลยเอามาทดสอบทดลองให้ดูนะครับตัวนี้ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่รวมส่งประมาณ 7,000 ต้นๆ ผมว่าโอเคคุ้มมากเพราะว่าได้ MPPT ที่ปรับกระแสชาร์จได้ แล้วตั้งต่ำตัดได้ แล้วก็ในส่วนของรูระบายอากาศต่างๆเนี่ยไม่ได้ใหญ่นะฮะแมลงจิ้งจกเข้าได้ยากอยู่ โดยที่ผมใช้ตะแกรงเพิ่มเติม ตัวเนี้ยพัดลมเขาจะทำงานตลอด แต่ว่าเป็นรอบเบานะครับมันก็กันจิ้งจกเข้าได้ด้วยทำงานตลอด ไม่แนะนำให้ติดไว้ในห้องนอน เสียงไม่ดังก็จริงแต่มันรบกวนได้ครับ แล้วผมเพิ่มตะแกรงเข้าไป เมื่อมีการใช้ไฟมากขึ้น พัดลมก็จะดังขึ้น และการชาร์จ เมื่อมีการชาร์จอัดกระแสเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็พัดลมก็จะทำงานหนักขึ้น อันนี้ก็คือ Inverter off grid hybrid เหมือนกัน แต่ว่าผมจะนำเสนอในส่วนของ off grid 100%เพราะว่าใช้ไฟจากแบตเตอรี่จากแผงอย่างเดียวไม่มีการไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ของช้างสโตร์นะครับ ใครที่สนใจลิงก์สั่งสินค้าอยู่ที่คอมเมนต์แล้ว ผมเอาไว้ให้ในนั้นไปสั่งในนั้นได้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ